ของการเล่นกีฬา teqball นะครับถือว่าเล่นลูกเร็วดีกว่านะครับเปิดหนึ่งลูกสองเล่นได้เพื่อเขาเล่นเลยนะครับ เสิร์ฟด้วยหัวเก่งเปิดขวายกด้วยซ้าย พักกระพงเดชจนโอ้โหยังรับอกขึ้นมาได้ดูว่าเขาจะแก้ไขลงโต๊ะหรือเปล่า แก้ไขด้วยลูกอะไรดูแล้วครับลูกตอนนี้เราเตะซ้ายไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เราต้องใช้ศีรษะเอาเก่งเอาละเป็นโอกาสของเขาเหมือนกัน เอาละเอาโอกาสลูกนี้ยังเตะขึ้นได้นะครับเพราะว่าลูกก่อนหน้าเราเล่นใช้ ลูกหัว เอาละ ลูกหัวเอาแล้วครับลูกต่อไปดูว่าเก่งจะใช้ลูกอะไรเนื่องจากว่าเตะเราเตะไปแล้วโอ้โหลูกหัวไม่ลงโต๊ะนะครับ โอ้นี่แหละครับ การเล่นกีฬา teqball นะครับการตีโต้เราจะไม่สามารถตีโต้ซ้ำท่าได้นะครับ เราเตะซ้ายกลับมาแล้วแล้วคู่ต่อสู้สามารถรับได้เราเราจะเตะขาซ้ายข้ามอีกไม่ได้นะในนี่คือ อีกหนึ่งคู่ของเราที่เราอาจจะฝืนธรรมชาตินิดนึงนะครับมีเท้าซ้ายสองข้าง อยู่ด้วยกันนะครับคะแนนตอนนี้ทีมยุโรปนำอยู่เก้าต่อแปด โอ้ลูกนี้เสิร์ฟถูกเน็ตนะครับโอ้โหพยายามจะใช้ศีรษะ จี้ไปที่เท้าซ้ายของเก่งนะครับ เสิร์ฟครั้งที่สอง เปิดขวายกด้วยซ้ายพักกระพงเดชเจริญโอ้เขายังรับขึ้นมาได้ดูว่าเขาจะแก้ไขลูกอะไรลงไป ใช้ศีรษะโอ้โหลูกนี้ชงล้น เป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับถ้าชงล้นไปจุดสัมผัสลูกแล้วเลยเส้นกลางหรือว่าการทำลูกเท้าเราเหยียบเส้นกลางถือว่าเป็นการเล่นผิดกติกานะครับสำหรับ teqball คะแนนอยู่ที่เก้าเท่ากันโอ้โหพยายามจะจี้เท้าขวาที่ไปที่เก่งแต่ว่าลูกหลุดออกท้ายโต๊ะ เสิร์ฟครั้งที่สองอันนี้จี้ไปที่เท้าซ้ายแต่เก่งเก่งยังเปิดเท้าขวาได้ พระกระพงเดชเจริญโอ้เขาจะเก็บขึ้นมาได้ดูว่าเขาจะแก้ไขอย่างไรอืม โอ้ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นมาเป็นสิบต่อเก้า โอ้ถือว่าสูสีอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับ teqball นี่ครับตัวเล็กๆนี่มาจากโปแลนด์นะครับตัวใหญ่ๆนี่มาจากฝรั่งเศสนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเด็ดๆของแต่ละชาตินะครับรวมตัวกันมา ในการแข่งขัน ถ้าเป็นรายการ World Series นะสามารถจับคู่กันได้นะครับแต่ละชาติจับคู่กันมาแข่งขันได้ เก่งวัดมะขาม โอ้ยังเก็บขึ้นมาได้เอาแล้วครับดูว่าเขาจะยกไปเล่นลูกอะไร เอาแล้วดูว่าเราจะต้องเล่นหัวแน่นอนลูกนี้เก่งตีหัวมาเอายังเก็บขึ้นมาได้ โอ้เขาแก้ไขไม่ได้ครับโอ้ โอ้ โอ้โหถือว่าขึ้นแท่นแล้วครับในเซตนี้ของทีมชาติไทยสิบเอ็ดต่อเก้า ชุดต่อไปจะต้องเป็นทีมชาติไทยได้เสิร์ฟนะครับ คะแนนนำอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเก้าเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งอยู่นะครับ เก่งวัดมะขามจีมาเท้าขวาดูว่าเขาแก้ไขอย่างไร โอ้โหเก่งเอาจบได้ไหมโอ้โห โอ้โหลูกนี้ไม่ได้โดดครับยืนปาดนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทย ชนะไปในเซตที่หนึ่ง สิบสองต่อเก้า โอ้โหยืนปาดลูกนี้ถือว่าโอ้ทำได้ดีครับปาด